อะไรเนี่ยโอ้โหเริ่มมาแม่งก็เอาพืชมาให้กูเลยโอ้โหไอ้ห่าโอ้โห ไอ้ซอมบี้คาวบอยแม่งอย่างเยอะอะไรดูดิพืชอะไรเฮ้ย เชี่ยนี่มันแตงโมแตงโมน้ำแข็งแตงโมเข้าช่อง freeze โอเคโอเค มามามาแล้วก็มี ต้นเอ่อต้นต้นชื่อว่าอะไรวะ น้องฟ้าเหรอถ้าจะไม่ผิดนะตอนผมเล่นครั้งแรกๆผมจะตั้งชื่อว่าฟ้าเว้ยซึ่งกูเพิ่งมารู้ทีหลังว่าแม่งมันเป็นผู้ชายซึ่งผมว่ามันไม่น่าจะบอกกับชื่อว่าฟ้าสักเท่าไหร่ฮะนะกูน่าจะตั้งชื่อใหม่มันชื่อว่าอะไรวะอืมโอเคกูได้ชื่อมึงใหม่แล้วชื่อมึงก็คืออีเล็กไอตัวนี้คือมันไม่ค่อยเก่งสำหรับตัวเดียวนะครับผมแต่มันจะเก่งสำหรับแบบว่าพวกตัวมาเยอะๆพวกตัวบางๆคล้ายๆกับปูแมลงผมนั่นแหละนี่ช็อตไป ช็อตไปนี่ปะมันช็อตไม่เข้าเลยเว้ยแต่ว่าถ้ามันมาแบบตัวบางๆเงี้ยโอ้ยหวานเจี๊ยบนี่ได้แล้วเว้ยแตงโมแช่ช่อง freeze นี่ความสามารถก็คือตีเป็น เอ โอ อี เออดี เอ อี ดี เสมอครับแถม เอ อี freeze ซะด้วยโคตรโกงไอ้เหี้ยนี่เจอกู freeze ไป มันเอาไว้แก้ทางไอ้ตัวแบบว่าไอ้ ซอมบี้คาร์บอยเอ้ไม่ใช่ซอมบี้คาร์บอยเดี๋ยวชื่อเหี้ยอะไรว่าซอมบี้ซอมบี้หนมน้าแล้วกันผมตั้งชื่อแม่งแล้วกันมันจะมาแก้ทางไอ้ซอมบี้หนมน้านะครับผมเพราะว่ามันจะดับไฟที่ระเบิดของมันโอเคแค่นี้ก็น่าจะรอดแล้วล่ะ นี่ครับนี่ครับอีเล็กกูช็อตไปช็อตไปอีเล็กกูผมบอกแล้วอีเล็กเนี่ยคือมัน damage ค่อนข้างเบาแต่ว่ามันช็อตได้หลายทิศชิ่งไปชิ่งมาเออด่านนี้ก็ชนะไปแบบโคตรง่ายอะนะ โอเคแล้วก็ได้อีเล็กมาครอบครองโอเคเหมือนกูจะเจอซอมบี้ตัวใหม่แฮะซอมบี้เออ ซอมบี้ลวดหนามพร้อมกับไก่เลยคือกูไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมมึงถึงผูกไก่ไว้กับตัวเองแล้วนะแต่ที่รู้ๆก็คือมึงโง่นั้นที่ผมเข้า login เกมมาผมได้ไอตัวนี้ด้วยเว้ยนี่ทอสวูดผมไม่รู้ว่าทุกคนจะให้ผมเล่นหรือเปล่านะเพราะว่าพื้นหลังมันเป็นพืชควีเนียมแต่มันเป็นพืชที่แบบว่า login แล้วได้มาผมไม่รู้นะว่าทุกคนให้ใช้หรือเปล่าแต่ผมจะไม่ใช้มันแล้วกันไอตัวอีเล็กเนี่ยคือมันจะเอาไว้แก้ทางไอซอมบี้ไก่โดยเฉพาะเว้ยเพราะว่าไอซอมบี้ไก่เนี่ยพอเราตีโกงมาแตกใช่ไหมมันก็จะเรียกไก่ออกมาเยอะแยะมากมายจนเราไม่สามารถรับมือกับมันทันอ๋อใช่ไอ้ทางตะวันสองหัวกูเนี่ยซื้อ skin มาใหม่แล้วซึ่งค่อนข้างใช้ได้ไม่ได้แย่มาก skin ค่อนข้างสวยอยู่เอาล่ะไปอีเล็กโชว์โชว์ของหน่อยถึงแม้ว่า damage มึงจะเบาแต่กูเชื่อว่า damage ชิ่งของมึงอ่ะจะสามารถทำให้กูสามารถชนะด่านนี้ไปได้เว้ยเฮ้ยมาลักไอ้ไก่เนี่ยโอเคไอ้ไก่เนี่ยค่อนข้างจะกระจอกหน่อยนะครับผมนี่ครับ นี่นี่ไง ออกมาละโอเคไก่หมดแล้วเฮ้ยเมื่อกี้กูเห็น เค เอฟ ซี ใช่ปะเอาละเอาละมึงเข้ามา มึงเข้ามาวอลนัทกูซกเล็กวอลนัทกูซกเล็กพวกมึงไม่สามารถเข้ามาได้หรอกนี่ไงมึงจะกินกูก็หลบมึงก็กินกูก็หลบ นี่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 โยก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 เอาหัวโยกหัวโยกเรียบร้อยตายบอกแล้วไม่มีใครเข้ามาได้นี่ไงเข้ามาเยอะเข้ามาเยอะนี่ไงอีเล็กกูช็อตโอ้โห นี่ครับพลังของอิเล็กนะครับผมคือตัวมันค่อนข้างกากถ้าอยู่ตัวเดียว แต่ถ้ามันอยู่กันทั้งสนามเนี่ยบอกเลยตัวเหี้ยอะไรก็เข้ามาเถอะโอเคด่านนี้ก็ชนะไปแบบ easy อะไรเนี่ยห้ามใช้ทานตะวันเกินห้าร้อยหน่วยเออโอเครอบนี้นึกว่ามันจะมีตัวโหดๆมาไม่น่าจะยากมากใช่จริงด้วยเว้ยห้ามใช้ทานตะวันเกินห้าร้อยหน่วยในแค่อิเล็กสองตัวก็จบด่านนี้ได้แล้วเชื่อกูบอกเลยกูอะมีประสบการณ์เอาละวางแค่นี้ก็จบเกมได้แล้วกูเชื่อว่าอิเล็กสี่ตัวเนี่ยจะสามารถช็อตไอหัวกลวยนี่ไปได้ช็อตไป ช็อตไปอย่าให้มันเข้ามาใกล้ โอเคสวยเอ๊ะกูรู้สึกว่ามันเริ่มจะบุกเข้ามาก็ได้แล้วไม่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 กูเชื่อว่าอิเล็กสี่ตัวกูอะสามารถจัดการได้อยู่แล้วเหมือนไอ้หานี่มันจะเข้ากันมาใกล้เกินไปแล้วเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ไอ้หัวกลวยนี่มันจะจะเหิมเกิมเกินไปแล้วเอาละเอาละมันจะกินใช่ไหมมันจะกินใช่ไหมกูโซกเล็กนี่นี่โยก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 ย้ายสายสะโพกโยกย้ายสายสะโพกมันกินไม่ได้หรอกน้องมันกินไม่ได้หรอกน้องอีเล็กกูก็ตีไม่ได้เหมือนกันช่องนั้น อ่ะอ่ะฮะ ฮะมันต้องกินไม่ได้สิทำไมมันหายไปเลยวะอาลากูเสียรถรางไปถึงสี่คันแต่ไม่เป็นไร ถือว่ากูชนะอยู่แล้วก็ได้เออถ้วยรางวัลขุดแสงอาทิตย์แล้วได้เพิ่มมั้งโอ้โห อีเวนต์นี้มาอีกแล้วเร็วๆกูรู้ว่า damage มึงเบาแต่มึงช่วยรีบตีเลยให้ไว โอเคจบโอเคอีเล็กมาตรงนี้แล้ว กูรู้สึกว่ามันต้องมีไอ้ไก่มาเยอะแน่ๆถ้ามึงให้บูมแมลงกูมาเยอะขนาดนี้แสดงว่ามันต้องมีไอ้ไก่เยอะแน่ๆร้อยทั้งร้อย ตามรางสังหรณ์กูรู้สึกว่าไอ้ไก่มันน่าจะมาสักประมาณห้าแถวเลยแหละกูสัมผัสได้โหเจอของหนักมาแล้วว่ะของหนักต้องเจอบูมแมลงกูสามอันไอ้ด้านบนด้านบนนี่เหิมเกลือมามึงอ่ะฮะโอเคไอหัวกระแปงมาเลล่างชิบหายนี่ไงนี่ไงเจอกู เจอกูมึงจะได้รู้ซึ้งไอหัวกระแปงนี่โดนช็อตสี่ตัวบวกบูมแมลงกูหนึ่งตัวบอกเลยว่ากูจะช็อตให้มึงเป็นอัมพาตครึ่งซีกไปเลยนี่ไงช็อตไปช็อตไม่ให้เดินเรียบร้อยกลายเป็นเถ้าธุลีไปซะไอ้น้อง จบสักทีโอ้ย เสียเวลาจริงฮะยังไม่หมดแล้วทำไมรอบนี้มันไม่มีไอ้ไก่มาวะเอาล่ะปัญหาที่กูเจอก็คือกูจะจัดการยังไงกับไอ้หัวกระแปงนี้ชิปหาเลนบนเลนบน โอเคไหวไหวไหวเลนล่างเลนล่างโอเคก็ไหวเหมือนกันอ่าทีนี้กูก็ได้สักทีรอบนี้อะไรวะเนี่ย ควายสีน้ำตาลซะด้วยเว้ยรู้สึกว่ามันน่าจะเหมือนกระทิงแต่กูจะเรียกว่าควายโอเคทีนี้เราก็ได้แตงโมมาแล้วกูรู้สึกว่าเรียกแตงโมมันธรรมดาไปหน่อยแฮะโอเคกูได้ชื่อมึงมาแล้วแตงมกดูซิว่าแตงมกกูจะสามารถทำอะไรได้บ้าง อะละต้นเกมก็ให้มิโนซ่ากูถ่วงเวลาไปก่อนตอนนี้ก็ผลิตเงินมาให้ไวเลยเอทันตะวันสองหัว อ่านี่ไงได้เงินซื้อแตงมกแล้วกูไม่ปลาแปะอื้อหือความสามารถของแตงมกก็น่าจะเอ่ออย่างที่ผมพูดไปนั่นแหละคือมันตีเป็น เอ โอ อี นะฮะก็มีแค่นี้โอเคส่วนดาดหน้ากูจะวางเป็นทางด้านของแตงมกเยอะๆเลยไม่แคร์เงินเว้ยแตงมกกู cooldown เร็วมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแตงโมกูเฮ้ยนั่นมันอะไรควายควายหรือกระทิงไม่รู้กูเรียกควายโอเคมันขวิดมันขวิดเอาไม่ใช่มันขวิดมันโยนมันโยนมันโยนทำไมมันโยนเด็กเปรตมาอ้าวแล้วควายควายกูติด stun เออควายกูเมื่อกี้ทำไมมันติด stun หรือว่าควายมันเหนื่อยเกินไปแล้ววะน่าจะใช่โอเคโอเคควายมันเริ่มฆ่าแล้วอ่ะฮะมันไม่ใช่ควายมันคือควายตัวปลอมควายควายเสินเจิ้นเอาล่ะแตงโมกูเริ่มจะเต็มสนามแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยควายควายเกินไปละเฮ้ยมันโยนมันโยนมาแนวหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเริ่มเละทำไมมันเริ่มเละแล้ววะปลาอัด ปลาอัดโอ้โหเรียบร้อยแตกก่อนเจริญ แตงโมกูด้านบน ไม่นะอูจัดปะตูมนี่ไงเจอกูระเบิดอะไรไอหานี่มันจะมาหนุ่มนะ ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ผมไม่ได้เลื่อนตัวโจมตีใส่มันเลยนะทำไมอยู่ๆมันตายอะไรของมันวะรอบนี้มาเป็นแบบว่ากระต่ายกระต่ายไอ้เหี้ยกูกูดูยังไงมันเป็นกระต่ายวะรอบนี้ซอมบี้ดูไม่หนาขนาดนั้นแฮะสงสัยอีเล็กกูน่าจะได้เฉิดฉายแล้ววันนี้อะไรอะไรอีเล็กกูเริ่มเต็มสนามแล้วอีเล็กกูเริ่มเต็มสนามแล้วเจอกูแน่เด็กเปรตเฮ้ยเฮ้ยมันกินทานตะวันกูอูอะไรวะอีเล็กกูมึงทำให้กูผิดหวังมากเต้นทำไมมึงเต้นทำไมมึงจะหนีสายฟ้าได้หรือเปล่าโอ้โหยิ่งกอกออย่างนี้สายฟ้ากูชอบชอบนี่ไงเจออีเล็กกูช็อตอีเล็กกูช็อตโหดสัตว์นี่ไงไก่เยอะไก่เยอะเหรอด่านนี้แม่งมาไก่เยอะว่ะแล้วมาทำไมแล้วมาเข้ามาได้หรือเปล่าเจออีเล็กกูช็อตไปอือหือดูอีเล็กกูครับโหเต็มสนาม ซอมบี้แม่งแทบไม่ได้เดินอ่ะโหเรียบร้อยไอ้เหี้ยโคตรโกงถ้าอีเล็กวางเยอะๆนี่คือมันเก่งสัตว์เลยนะเนี่ยโอเคด่านนี้อะไรเนี่ยห้ามเสียพืชเกินสองตัวโอ้ยง่ายด่านเนี้ย คือไม่จำเป็นอยู่แล้วพืชตัวไหนมันจะตายได้บ้างวะ แม่งเอ้ยไม่ได้ลงอิโรชิมาเลยอิโรชิมามันระเบิดแล้วมันตายไงอู้เสียเลยอิโรชิมากูเอาละเมื่อกี้โชว์พลังของอีเล็กไปแล้วรอบนี้มาโชว์พลังของเมนูซ่าหน่อยดีกว่าว่ามันจะเก่งโหดเถื่อนขนาดไหนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรีบบอรีบบอเจอกูยิงยัดมึงเจอกูยิงยัดหกลูกนี่แหละโอเคตายละตายละโอเคชิวละเอาละเมนูซ่ากูแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะต่อการชนะด่านนี้นะเอาละมันมาด้านล่างว่ะไม่เป็นไรเพราะกูมีลวดหนามนี่ไงทิ่มตีนแตกไปโอเคไม่มีพืชที่เราสูญเสียแม้แต่ตัวเดียวแล้วก็อะไรวะเนี่ยรางวัลวอนัทเออเป็นพยาบาล มึงตายจนเป็นพยาบาลเหรอโอ้ มันฝรั่งกูใครมันไปสรรหาวางมันฝรั่งไว้ด้านหน้าวะแถมอยู่ตรงรถรางแล้วนะเหมือนมึงรู้อะถ้าจำไม่ผิดถ้วยรางวัลที่เราได้มามันก็น่าจะเป็นแบบว่าสามารถรักษาวอนัทได้เออประมาณนั้นแหละถ้าจำไม่ผิดนะไอ้พวกนี้มันก็รีบรีบเนาะแหม่รู้จักคำว่าหล่อไม่เป็นหรือยังไง เฮ้ยเลนบนเลนบนเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันเละจังวะรอบนี้ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 นี่มันอะไรวะเนี่ยทำไมมันวุ่นวายวุ่นวายมาก อ๋อกูรู้แล้วกูไม่ได้เอาไฟเบอร์มะขามมาโอ้โหกูลืมได้ยังไงวะเนี่ยเงินกูไม่มีให้ผลิตพืชโอ้โห ชิบหายแล้วซอมบี้แม่งมาเยอะเกินไปแล้วไม่ไม่ไม่กูจะไม่ยอมแพ้เว้ยโอเคเลนบนปล่อยเลยแล้วกันขี้เกียจกันแล้วแต่ว่าเออีเล็กมันจะเก่งมันต้องการแบบจำนวนมหาศาลไงเอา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 กูแพ้ได้ไงอ๋อไอ้วอนัทตาย เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้แหละกูเอาไฟเบอร์มาขามมาด้วย พวกมึงจะไม่ได้อดอยากกันอีกแน่นอนมา ผมกลับมาใช้เขี้ยวกุดแล้ว รู้สึกว่าด่านนี้มันจะซอมบี้มาค่อนข้างเยอะแฮะเขี้ยวกุดน่าจะตอบโจทย์กับด่านนี้นะเอาละช่างมันความสูงมงสูงมาดเอาให้รอดก่อนตอนเนี้ย นี่ไง แตงมกกู เจอกูบอกแล้วแตงมกกูเนี่ยโหดเถื่อนเอาละแต่ต้องมีแสงเยอะๆกูวางไว้เกือบสองแถวแล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะผลิตให้กูสักทีเนี่ยโอเคกินไปขี้ระเบิดเฮ้ยแล้วไม่ตดในบ้านกูเออเอาละเอาละเริ่มตั้งตัวได้ดีแล้วเริ่มกลับมากู้พลิกสถานการณ์ได้แล้วนี่ไงเล่าพลังของแตงมกกูอะเจอกูบอกเลยแตงมกกูโคตรโหด นี่ปาไปแปะแปะนี่ไงสองดอกสองลูกเท่านั้นโหยรอบนี้ห้ามให้ซอมบี้เหยียบดอกไม้โอ้โหแล้วรอบนี้เจอควายด้วยรอบนี้น่าจะเล่นยากสักหน่อยแต่ไม่เป็นไร กูเชื่อว่าทีมวัวสามารถจัดการได้อยู่แล้วโอ้ยกูรู้สึกว่าไม่ค่อยมีพลังงานเลยเว้ยกูเนี่ยแหละไม่มีพลังงานรู้สึกว่าแบบว่าเป็นไข้แล้วแบบว่ามันไม่มี energy ในการพากย์อะว่าไม่ได้ entertain เหมือนแบบรอบที่แล้วนะรู้สึกแบบว่ามันเป็นไข้อะคือมันรู้สึกแบบเป็นไข้แล้วมันเหมือนแบบอดอะไรตายอยากอะเออซึ่งถ้ากูผ่านได้นะกูบอกเลยว่ากูดีดมันกูกินม้ามาสองตัวเฮ้ยเฮ้ยควายมาแล้วควายมาแล้วควายมาแล้วเดี๋ยวกันนะชิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอิโรชิมาจัดการก่อน คือที่ผมคิดก็คือแบบว่าควายน่ะคือถ้าเราเอาไว้ช่องนี้ใช่ไหมควายมันจะโยนไอเด็กเปรตเนี่ยมาใส่ดอกไม้เราเว้ยเชี่ยมึงคิดได้ไงก่อนไอซอมบี้มึงโง่ไม่ใช่เหรอมันโง่หรือกูโง่กันแน่เนี่ยโอเคแตงมกกูเริ่มเต็มสนามแล้วกูเชื่อว่าแตงมกกูสามารถป้องกันไอพวกเฮียนี้ได้แน่นอนร้อยทั้งร้อยเฮ้ยเฮ้ยควายโหดมากควายโหดมาไม่เป็นไรมีไฟเบอร์มะขามอยู่ใจเย็นๆใจเย็นตั้งสติแล้วก็เออเออโอ้โหเกือบอะละเรียนบนมาเริ่มแทะโหดแทะเมามันไม่เป็นไรกูมีอิโรชิมา โอเคแนวป้องกันที่สมบูรณ์แบบอีกแล้วโอ้โห อู้แล้วรอบนี้อะไรวะเนี่ยโอเคไม่ยากเพราะว่ามีซอมบี้ไอ้หนุ่มนาด้วยผมมีทีมในฝันอยู่แล้วเว้ยนี่เลยเว้ยแนวป้องกันที่สมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่กูเคยเล่นเกมนี้มาบอกเลยนี่แหละคือแนวป้องกันที่ดีที่สุด หรือเปล่าผมจะเปลี่ยนชื่อจากกำแพงเมืองจีนเป็นกำแพงอยุธยาแล้วนะเพราะว่ากำแพงเมืองจีนเนี่ยคือมันไม่มีวันแตกพ่ายไงแต่ว่ากำแพงอยุธยาเนี่ยมันแตกไปแล้วนี่ไงนี่ไงไก่ไก่เข้ามาไม่ได้ดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไก่มันแทรกซึมเข้ามาในมันฝรั่งกูผิดคาดผิดคาดผิดแผนชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเละหลังเละหลังโอ้กูจะรอดยังไงล่ะทีนี้รู้สึกว่าแผนนี้อาจจะเละตุ้มเป๊ะไปหน่อยฮะ เอาละรอบนี้แหละแนวป้องกันที่สมบูรณ์แบบแบบจริงๆแล้วนี่เผาไปเขี้ยวกูกูจะเป็นงานเป็นการเหมือนเดิมเลยถึงแม้ว่าไก่มันจะมาเยอะแยะอะไรมากมายแต่มันก็เป็นได้แค่ เค เอฟ ซี นั่นแหละมันมันจะไหวกว่าที่ผมคิดแท้โอเครอบนี้น่าจะผ่านไปได้แบบชิวๆโอเคไอ้พวกนี้มันก็พยายามเข้ามากันให้ได้เนาะซึ่งเลนบนกูพ่ายไปแล้วหนึ่งมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว โอเคโอเคโอเครอดอยู่รอดอยู่นี่ไงกูบอกแล้วกำแพงเมืองจีนมันต้องอย่างนี้เออไม่เหมือนรอบที่แล้วอ่ะไอ้ห่าเฮ้ย นี่มันเชี่ย รุ่นพี่ รุ่นพี่วอนัท